นายจ้างในฝันตั๊กแตนชลดาเซอร์ไพรส์คนสวนขึ้นเงินเดือนเยอะมาก เปย์กระเป๋าหรูเป็นขวัญกำลังใจค่ะ ล่าสุดตั๊กแตนออกมาเผยภาพผ่านอินสตาแกรมทำกิจกรรมแจกโบนัสกับพนักงานที่เหนื่อยมาด้วยกันทั้งปี ซึ่งแต่ละคนก็ได้ไม่เท่ากันนะคะ ตามปัจจัยต่างๆ เช่น แม่บ้านที่ทำงานมา สิบเก้า ปีก็จะได้โบนัสหลักแสน ทั้งยังทุ่มซื้อบ้านหลังใหญ่เป็นโบนัสให้กับพนักงาน ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งต้องคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าสุขใจกันทั่วหน้า ล่าสุดไอจีเจ้าตัวเผยภาพโมเมนต์สุดประทับใจ เมื่อสาวตั๊กแตนมาเรียกคนสวนที่บ้านมาหา ก่อนจะบอกข่าวดีว่าจะขึ้นเงินเดือนให้จากเดือนละ หนึ่งหมื่น เป็นเดือนละ หมื่นห้าพัน พร้อมกับเปย์กระเป๋าหรูให้คนสวนอีก งานนี้ทำเอายิ้มไม่หุบเลย แฟนๆต่างก็ชื่นชมไปด้วยอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ